โอ้ไม่ ก็ตัวใหญ่ตัวเดียวเลย อยู่ตรงนี้สิ กันฐานก่อน
They are attacking the colony defenses.
You are gonna pay me for this, right? I hope
โอ้ตรงนี้ก็มี โอ้โห
Yes. Let me put an arrow
ตรงนี้ก็มี Village of Doom มันกันเราทุกทางเลยอะ
Okay.
ตั้งกำแพงตรงนี้ก่อนแล้วกัน กันพลาด ยากมากเลยนะ เหมือนจะดีนะตอนแรกสุ่มมาไม่ดีเลยอะ คือผีเยอะมากตรงเนี้ย มีหมู่บ้านสองที่อะ ตั้งกำแพงไว้ก่อน
A new task.
มาตรงนี้ก่อน โห แย่มากเลยอะ มีกำแพง ไม่ใช่มีกำแพง มีหมู่บ้านผีสองที่อะ ไปทางไหนไม่ได้เลย
For the humans!
จะไป โอ้ย จะเยอะไปไหนเนี่ย เราไม่เจออาหารเลยนะ เราโชคร้ายมากเลยอะ ที่จริงเปิดมาขนาดนี้น่าจะเจอรสอาหารบ้างนะ ตรงนี้ก็น่ากลัว ผมกั้นก่อนดีกว่า กั้นยังไม่ได้ ซอมบี้อยู่ใกล้ไป ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยอะคุณผู้ชม เราทำอะไรไม่ได้เลย เราต้องหาอาหารให้เจอ ต้องค่อยๆเคลียร์ไปก่อน เยอะมากตรงนี้ สร้างกำแพงให้ครบก่อน
What?
ที่อยู่ปิดไปแล้วละกัน แล้วก็ ตรงนี้ยังสร้างไม่ได้ ผมสร้าง Tesla Tower ต่อไม่ได้นะ มันขาด worker คือประเด็นคือมันขาดอาหารอยู่ เราขาดแคลนอาหารมากตอนนี้ สร้างตรงไหนไม่ได้เลย ได้ไหม ไม่ได้เหมือนเดิม ตอนนี้เรามีวอร์มาเรียนะ มากั้นฝั่งนี้ก่อน แต่ว่ามันไม่มีอาหาร ตอนนี้เราแย่มาก นอกจากเราจะสร้างอาหารแบบ อย่างเงี้ย ใส่คงต้องเอาแล้วว่ะ ตรงหญ้าอย่างเงี้ย มันเปลืองทรัพยากรนะ แบบนี้มันต้องอยู่ติดป่า แต่ตอนนี้เราจำเป็นมาก งั้นผมสร้างอะไรต่อไม่ได้เลยถ้าไม่มีอาหาร โหเยอะมากตรงนี้ น่าจะไหวนะ พอไหวอยู่ แต่ถ้าเจอตัวโหดน่าจะไม่ไหวอ่ะ
You're gonna pay me for this.
ขั้นแรกคือต้องเอา Tesla Tower ก่อนเลย ไม่งั้นเราทำอะไรต่อไม่ได้เลย worker มาก่อนเลยจ้า บ้านมา สร้างบ้านเพิ่ม อาหารขาดแคลน
What? Yes.
ต้องไปเก็บละ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ดีมันเยอะ
What do you want now?
แย่แล้วแย่แล้วมันวิ่งเข้ามาในบ้าน ตรงนี้ต้องเดี๋ยวต้องปิดประตูนะเนี่ย
Attention. Building completed.
More orders.
งั้นซวยแน่
Gotcha. Yeah.
ผมสร้างละ ตรงนี้ ยอมอ่ะ เดี๋ยว นี่ก่อนดีกว่า ที่มันน้อยนะตรงนี้แต่ผมต้องการป่าไง ฝั่งนี้อาจจะสร้าง
This better be good.
อาหารได้เพิ่มอีก
Gotcha. Okay. Yes.
เป็นไงบ้างตรงนี้ หน่วยสำรวจ สำรวจเรายังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนะมันเยอะจริงๆ มีมาไม่หยุดไม่หย่อน เฮ้ย เหมือนผมจะเจอรถอาหาร
Attention.
Quick.
ใช่ไหม
Building completed.
ใช่จริงๆด้วย มาแล้วมาแล้ว เหมือนฟ้าเปิดทาง มาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้เลย ต้องเคลียร์ไปเอาอาหารตรงนี้แล้วเดี๋ยวกลับแล้ว อุ้ยตกใจแก <laughs> ตกใจตลอด แม่ง level up เนี่ย โอเค ตอนนี้ผมว่า เริ่มมาแล้ว ฟ้ากำลังเปิดให้เรา เราไปแบบไปหยิบมาเลยไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวซอมบี้มันจะตามเรามา เราต้องค่อยๆเคลียร์เข้าไป ผมเคยวิ่งไปหยิบเลยอย่างเงี้ยมันตามมาแบบเป็นร้อยตัวเลยตายแพ้ ตอนนี้พอไหวละ เก็บมาละ กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านก่อน แล้วก็ ผมทำอะไรได้ต่อแล้วตอนนี้
Units under attack.
อุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อ มันเดินช้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวสร้าง เอานี้ก่อนดีกว่า ตลาด แล้วก็ต้องใช้พลังงานอีก จริงอยากไปเอานะฝั่งนู้น ว่าผมไปเอาดีกว่า ต้องค่อยๆเคลียร์ไป การ worker อีกแล้ว การ worker กี่คนกันนี้เยอะมากเลย นี่ผมไม่มีที่สร้างแล้วนะ ต้องรีบรีบขยายฐานละ เสียง <laughs> level up มันดังจริง
You order, you pay.
เก็บมากลับมาที่เดิม โอเค รอเคลียร์
Orders, sir.
รอเคลียร์ผีก่อน ถอย
Is better.
Attention.
มาหน่อยลูก
Building completed.
โอเค ตรงนี้สร้างกำแพงไปเลย
Waiting on orders.
ตรงนี้กลับก่อนแล้วกัน วันนี้จะวันที่19นะ เดี๋ยวผีมันจะมาแล้ว อันนี้เรากันได้ระดับหนึ่งยังไม่มาก สร้างป้อมมาก่อนไม่รู้มันมาทางไหน ฝั่งนี้ก็เยอะนะ
Task.
กลับไป
What?
กันข้างในเลยดีกว่า เดี๋ยวไปกำแพงแล้ว เดี๋ยวขึ้นหอคอยไป
Great. You are gonna pay me for this, right?
Attention. Technology research finished.
เราได้ตลาดแล้ว
The walls are under attack.
คิดว่า อะไรอ่ะ อ๋อมันตีกำแพง
What?
ตีกำแพง ประกันหน่อยลูก เอาฟาร์มไหม ฟาร์มก็ดีนะ โรงแรม ฟาร์ม บ้าน เอาเป็นฟาร์มก่อนดีกว่า จะได้หาอาหารได้มากขึ้นหน่อย
You are gonna pay me for this, right?
โอเค ป้อมเสร็จแล้ว ผมเอาธนูขึ้นไปเลย แล้วธนูขึ้นไปเลย
What's up? Any infected around? What?
นี่ขึ้นไปเลย 2คน
Is everything okay?
ขึ้นไปอันละ คนก่อนดีกว่า
You are gonna pay me for this, right?
เดี๋ยวถ้ามันมาทางไหนมันจะโยกถูก สร้างไปเลย3อัน
What?
ประจำการคนหนึ่ง เพิ่ม
What's up? Any infected around?
ฝั่งเนี้ย ผมต้องขยายฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีหญ้าเยอะ เดี๋ยวผมไปทำอาหารฝั่งนี้ โอเคนะ น่าจะพอไหวแล้วตอนนี้ ฟาร์มอยู่ไหน อ๋อ ยังไม่เสร็จ รอก่อน รอก่อน สร้างเทสลารอเลย อ๋อ ตรงนี้มันเทสลาอยู่แล้ว สบายแล้ว ตอนนี้ แต่ยังไงก็ต้องเพิ่มหน่อยอะนะ เพิ่มอีกสักอันแล้วกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างกำแพงปิดฝั่งนี้เลยนะ ฝั่งนี้ดูโล่งแล้วน่าจะทำอะไรได้เยอะ ตลาดมันยังสร้างไม่ได้ มันต้องการคนอีก200 ให้ครบ200คน ตอนนี้เมืองเราเล็กมาก เพราะเราติดปัญหาเรื่องอาหารนะตอนแรก
A new task.
เราต้องรีบละ
What?
ตอนนี้อาหารเริ่มกลับมาแล้ว
Do you need me?
ผมจะขยายออกไปฝั่งนี้แล้วกัน อุ้ยตรงนี้มีน้ำด้วย น่าจะดี
Attention. Technology research finished.
It's gonna cost you double.
They are trying to break through.
จะดันออกไปฝั่งนี้นะ ตอนนี้ฝั่งนี้เราค่อนข้างปลอดภัยแล้ว เรามีกำแพงหมดทุกด้าน ตอนนี้เหลือแค่เคลียร์เพื่อสร้างฐานเพิ่มนะ
Attention. Building completed.
ผมสร้างกำแพงมาอย่างนี้เลยแล้วกัน อาณานิคมมนุษย์ต้องอยู่รอด ค่อยๆเคลียร์ไป เคลียร์มาลูกเคลียร์มาลูก เคลียร์มาเลยเยอะมากโอ้โหโคตรเยอะเลย ใครอยากท้าทายก็ไปเล่นตามผมได้นะโหมด Nightmare ปรับ ซอมบี้ให้เยอะสุดเลย สนุกดี <laughs> ดูดิโคตรเยอะเลย เฮ้ยผมต้องกั้นให้เสร็จ มีเยอะมาก ต้องค่อยๆดันออกไป
Attention.
อุ้ยตรงนี้ดีนะมันเป็นภูเขาหมดเลยอะ่ะ
Building completed.
ผมลองเดินไปฝั่งนี้ก่อน
My bow and arrows are ready.
ว่าเป็นยังไง ถ้าตรงนี้ปิดทึบนี่ ผมว่ากินมาฝั่งนี้นี่ก็ work นะเพราะว่าตรงนี้ หญ้าเยอะมาก ปิดทึบหรือเปล่า อุ้ยตรงนี้ปิดทึบด้วยดีละดีดีดีเลยดีสำหรับเรามากเลยแต่ผมจะขยายมาฝั่งนี้ มัน save ให้เราโชคดีไป ผมจะขยายมาฝั่งนี้เพิ่มเดี๋ยวผมจะปิดไปเลย
Dozens of infected are near the colony.
เอ้า
They are approaching from the south.
wave มา แล้วลืมดูเลย มาจากทางใต้ น่าจะเข้าฝั่งนี้นะ แต่ผมต้องถอนกำลัง
My bow and arrows
ไปกันด้านล่างก่อน
This better be good.
ขึ้นไปขึ้นไปสองคน
A new task.
อยู่นี้คนที่เหลือมาอีกคนนึงมานี่มาใต้เลย
Sounds interesting. It could be worse.
กำแพงเรายังสร้างไม่เสร็จเลยมาแล้ว สร้างไปก่อนเพื่อความชัวร์
Attention. Building completed.
ตรงนี้เดี๋ยวผมสร้างบ้านเพิ่ม เป็นวอลมาเรียนะตรงนี้
My bow and arrows are ready.
มายังมายัง มายังมายัง มาแล้วนี่ไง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  แดงแดงต้องดูว่ามันมาทางไหน ได้กันถูกทาง
Attention. Building completed.
ผมต้องสร้าง
Attention. Building completed.
warehouse เพิ่มนะเก็บของเพิ่มนี่มาแล้ว
Attention. Building completed.
มาทางไหนเอ่ยอุ้ยเหมือนจะเข้าฝั่งนี้เลยอะ รอดูท่าทีก่อนน่าจะย้ายทัน
The walls are under attack.
ดูก่อนน่าจะย้ายทันถ้าสมมติมันเข้าเนี่ยนะเดี๋ยวผมย้ายกองนี้ไป อะไรเนี่ยเยอะแยะหมด
They are trying to break into the buildings.
อะไรอะ ตีฐานเรา รีบซ่อมนะคือถ้าสมมติว่ามันแตกนี่ฐานเรามันกลายเป็นคนที่อยู่ในฐานเรากลายเป็นซอมบี้อุ้ยไอ้อ้วน พี่อ้วน พี่แน่น พี่แน่นมายิงก่อนอึดมาก โอ้โหโคตรอึด โอ้ตีแรงมาก โอ้เกือบพัง มาทางไหนอ่ะ ผมว่าน่าจะมาทางนี้นะ น่าจะมาทางนี้ไม่น่าพลาดงั้นเดี๋ยวเราสร้าง warehouse ไปเลย ตรงนี้ไปเลยก็ได้ ที่จริงมันต้องสร้างให้ชิดหน่อยนะผมไม่มีที่เลยอะ เดี๋ยวสร้างตลาดด้วย ที่จริงตรงนี้เอาออกก่อนดีกว่าผมว่าผมสร้างตลาดดีกว่า รอหินก่อน ตรงนั้นน่าจะเหมาะกับตลาดมากกว่านะ แต่ warehouse ไปสร้างอื่น น่าจะหาที่แถวๆเนี้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน มายังเอ่ย น่าจะมาแล้วนะ
What?
ขึ้นไปเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เพื่อนกันลูกเอาให้รอด อุ้ยอย่างเยอะ ช่วยกันช่วยกัน มาแล้ว เวฟแรกมันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะยังพอไหวอยู่ โอ้ยไหวไหมเนี่ย น่าจะได้นะน่าจะได้อยู่สบาย
They are trying to break through.
สบาย ฝั่งนี้ก็ตีจังเลย ไม่มาอีกแล้ว ข้างเยอะเลยนะตอนนี้ ผมว่าฝั่งนี้ต้องกันหนาหน่อยละ
Our defenses are being attacked.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมากันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะตั้งตลาด ตลาดได้ยังเอ่ยอุ้ยยังไม่ได้ขาดคนอีกแล้ว สร้างบ้านเพิ่ม มีปัญหาบ้านเหรอเอาไปเลย ตรงนี้ตั้งป้อมสักป้อมหนึ่งนะ เพื่อความ
What?
สบายใจ ทหารตรงนี้มาช่วยตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างตลาด
Attention. Building completed.
นี่ได้แล้วตลาด
Attention. Building completed.
ครอบคลุม
I present your mayoral candidates.
ได้แล้ว อะไรดีเอ่ยลูซิเฟอร์ Shocking Tower ลูซิเฟอร์นี่เหมือนเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว พ่นไฟอะนะ ส่วน Shocking Tower นี่เป็นป้อมที่เอาไว้แบบช็อตอะ ผมว่า Shocking ดีกว่า Shocking น่าจะมีประโยชน์กว่า ลูซิเฟอร์มันสร้างง่ายกว่า Shocking อะมันถูกกว่า สร้างคนเพิ่มมันเลย ก็เดี๋ยวผมอัปเกรดเป็น บ้านเพิ่มบ้านขั้น2แล้วกัน เดี๋ยวผมรอตลาดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะสร้าง warehouse นี่ไง Shocking Tower ต้องการพลังงาน 26 เยอะมากเลยนะ มันแบบมันเหมือนเป็นป้อม late game อะ แต่เก็บไว้ก่อนมันแพง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะป้อมละ 1,500 ไม่ก็ 2,000 นี่แหละมันแพงมาก อุ้ยอย่างเยอะ ผมดันต่อไม่ได้เนี่ย ทหารมีน้อยเกิน กลับมาก่อน เดี๋ยวซวย
My bow and arrows are ready.
ตรงนี้ต้องสร้างเทสลาเพิ่ม มานี้แล้วกัน
They are attacking the colony defenses.
เวลอัพทีตกใจที อะไรเอ่ย เพราะมันมาตีฐานเรา นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ให้มันตีไป
Attention.
ก็ตลาดได้แล้วแต่ขายก่อน
Building completed.
Are ready.
มันไม่ค่อยได้ใช้ ซ่อมด้วย ก็เดี๋ยวผมจะสร้าง warehouse ขาด energy ขาด wood หลายอย่างจัง
Attention. Building completed.
สร้าง น่าจะสร้างที่ตกปลาได้ 2 12 ก็พอไหวอยู่
Just guide me to the
เยอะมาก
Let's go.
เยอะมากคนดู กันมาเลยนะ อุ๊ย ผิดเลน
Attention. Technology research finished.
ถอยมาก่อน ผิดเลน ผิดเลน ไม่เป็นไร ได้อยู่
Tell me.
ผมจะทำชิดนี่เลยนะ ตรงนี้ผมจะเปิด เพราะตรงนี้มันเดินมาไม่ได้ เราเช็คแล้วมันเป็นภูเขา
Do you need me? Come on.
โอ้เยอะมาก
Understood.
ต้องดันไป
Attention.
สักหน่อยหนึ่งนะ
Building completed.
คิดว่า ที่จริงผมควรทำกำแพงติดแม่น้ำไปเลย จะได้แบบ ประหยัด ลบก่อนดีกว่า ทำกำแพงติดแม่น้ำไปเลย จะได้ประหยัดหน่อย อย่างนี้ โอ้ เดี๋ยวพลาดอีก เดี๋ยวพลาดอีก มีบทเรียนแล้ว
The walls are under attack.
ประมาณนี้นะ เราจะได้พื้นที่ตรงนี้ด้วย
Commander?
They are trying to break through.
ก็ สร้างมาอีก แล้วก็ สร้างเทสลาเพิ่มตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกัน
Our defenses are being attacked.
ข้างล่างนี่มาเยอะมากนะ ผมเริ่มเสียวๆว่าจะมีตัวบอสมาแล้วเนี่ย
Do you need me?
แต่ตอนนี้ยังไปได้สวยอยู่นะ ค่อยๆเคลียร์ไป ค่อยๆเคลียร์ไป ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตรงเนี้ย เยอะมากเยอะมาก
Attention. Building completed.
ผมจะกันกำแพงแล้ว คิดว่าน่าจะกันได้แล้ว โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะสร้างฟาร์ม มีที่ทำอาหารเพิ่มเยอะเลย จะเคลียร์ให้พอแบบหายใจได้ก่อนแล้วกันตรงนี้ มันแน่นมาก ซอมบี้ แล้วก็ ผมต้องการเหล็กแล้วตอนนี้ เพราะว่าจะสร้าง sniper ขาดไม้ ขาดไม้อีก 30 โอ้ยได้แล้ว นี่ โอ้ยไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ นี่ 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 โอ้ได้แค่3เองเหรอ 3ก็3มีอีกไหมอะเหล็ก มีตรงนี้ แต่มันอยู่ใกล้บ้านซอมบี้นะ ก็ค่อนข้างเสี่ยงเลย ตั้งป้อมไว้ก่อน เผื่อไว้
What do you want now?
โอ้เยอะมาก ตอนนี้ทหารเราเริ่มเก่งแล้วนะ มันเป็นหัวเหลืองกันหมดแล้ว แต่ยังมีหัวส้มอยู่บ้าง แต่ก็พอไหวแล้ว กับซอมบี้ลูกน้องอะนะ
Attention. Building completed.
น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ มาดีแล้วเนี่ยตอนนี้ นี่ผมยังไม่เคยเล่นมาถึงประมาณนี้อะนะ ปกติตายก่อนตลอด ไม่เคยใหญ่ขนาดนี้ สำหรับด่านนี้นะ ยากมาก ไฟฟ้าหมด ต้องสร้างไฟฟ้าเพิ่ม โอเค ตรงนี้แล้วกัน อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อู้แย่แล้ว แย่แล้ว อู้ไม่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  ตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
Is ready.
ช่วยกันยิงหน่อย ช่วยกันยิงหน่อย โอ้แย่แล้ว โอ้ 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 ไม่ ก็ตัวใหญ่ตัวเดียวเลย ผมลืมดูแมปอ่ะ
They are attacking the colony defenses.
โอ้ตายหมดเลย
Our colony is succumbing to the infection.
โอ้จบแล้ว เพิ่งจะพูดไปเองว่า ไม่เคยมาเล่นด้วยไกลขนาดนี้ โอ้ <laughs> ไม
The walls are under attack.
่